ได้มา
กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขูสู่คนเด้อสมองสบอน
เออ
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศที่เข้ามารับชมเนาะ
เบิ่งไว้แม่แก้กันลูก
มื้อนี้ก็ มาสิเป่าเค้กน้องสุนิกร
ย้อนหลัง
ย้อนหลังพี่น้องเอ้ย เกิดแต่วันที่สิบหกมื้อนี้วันจนวันที่สิบเก้าเลยพี่น้องบ่ได้ไปซื้อ
แม่เกิด สิบเก้าเลย
หาก็ซื้อได้
บ่ได้ชื่อเขาบูจักห้า
บ่จักห้าน
สบายดีไหมลูก
บ่นอนแล้วก็บ่เก็บเลยเนาะลูกชายนอน
บ่เก็บกระยามันแหละลูกชิงสิกอมลูกชายนอนอยู่สิลงเฮ็ดงานอยู่
เอาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงพี่น้อง ลูกชายซื้อมาแล้วอยากเป่าเลย ก็เลยอยาก
เพิ่นอยากกินพี่น้องว่าสิเป่ามื้อแลงพุ่นแหละ
อยากกินอีก
สบายดีพี่น้องย้อนหลังวันเกิดลูกชายมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาให้พี่น้อง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่น ซื้อ
ของคน
เค้กวันเกิดเนาะ เค้กวันเกิดเพื่อของขวัญให้น้องสุนิกรเนาะ
บริษัทนะ อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เค้กเฮาบ่มีเอาก็เอาแบบนี้เอาพี่น้อง
ทางพังไทยเลยพี่น้องเพิ่น
ตกเลย
ซื้อมา หาเงินมาแล้วก็เฮาก็ไปซื้อ
อย่าให้โจกโจกเลย
หาเงินมาห้าร้อย
อย่าพาโจกลูก
หาเงินมาห้าร้อยเฮาก็ไปซื้อเค้ก เค้กนี่พี่น้องหน้าตาเค้กเฮา สี่ก้อนหกก้อนเจ็ดก้อนแปดหกก้อน งามดี เกิดกลางเว้นแล้วนะสิเป็นหยัง ต้องเกิดกลางคืนดอก
กลางได้ก็ได้เบิดนี่แหละ คนนั้นตามใจเด็กคนนี้สิตามใจผู้ใหญ่นะพี่น้องเนาะ
วันเกิดผู้ใหญ่เป็นหยังคือเกิดกลางคืน
อยากกิน
กินเวลาเขากินต่อ
เกิดอยากกินผู้ใหญ่
อันนั้นเกิดจะกิน
อันนี้เฮ็ดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี ของป้าน้องสุนิกรแต่เพิ่นบ่ให้ออกซื้อออกน้ำดอกพี่น้อง
เพิ่นบ่ให้ออกชื่อแต่ว่าเพิ่นก็คน
เอ้ย
คนไทยแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
เพิ่นก็ฝากมาแต่ดนแล้วนะพี่น้องเงินก็
อืม
แต่วันที่สิบหกเพิ่นแล้วเพิ่นฝากมานะ
เออ Happy birthday to you ดู
แต่เฮาก็บ่ได้
อากู
ตัวลูกชายละฟืนขนาดนี้พี่น้อง
กันเสียไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเทียนคือจุดบ่ได้
บ่ได้เลยลูกชายอยากแห้งอีหลอเดี๋ยวนี้
ลูกชายอยากก็เลยต้องเป่าพี่น้องเอ้ย
สั่นทดๆอยู่
เว้ามาหลายมือแล้วได้ยินแม่เว้าคำนี้ว่าเค้กเค้กมาหลายมือแล้ว เลยอยากได้
เลยอยาก
เห็นมามื้อนี้ เฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาให้อันนี้ก็ได้พี่น้อง
แต่แกเราซื้อมาให้พี่น้องเค้กบอกเพิ่นแล้วเพิ่นซื้อมาให้ เฮาบ่จักทางไป
เดี๋ยว Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะกุ้ยเป่ากันสามแม่ลูกปีนี้พี่น้องเอ้ย
ซื้อมาแต่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะดู
เออ
Happy birthday to you
ปกติก็สิหลายคนเด้พี่น้อง
Happy birthday to you
ถ้าอยู่บ้านนะ อันนี้เฮามาเฮ็ดงาน
Happy birthday to you
อยู่เฮา มาเฮ็ดงานเฮาก็เลย เป่าสามพ่อแม่ลูก
Happy birthday Happy birthday Happy Birthday to you. เอาอีกเทื่อนึง Happy birthday to you.
เราดีใจอะไรเราพี่น้อง
Happy birthday to
เอ้ยตายแล้วมัน
you. Happy birthday Happy birthday จักร้องเพลงบ่ถึกละ Happy birthday to
Happy birthday.
you.
เป่าลูกเป่า
อ่ะสาธุสาธุทุแล้วก็เป่าเป่าตุย่า
สาธุก่อนถูหญ้าก่อนถูหญ้าก่อน
เป่าบนนี้เป่าสามอันเป่าใกล้ๆก็ได้ดอก
เป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเป่า
เป่าแห้งๆ เป่าอีก อ้า
เอาล่ะคือแห้งแท้เฮ้ยผู้เดียวนะ
สา ธุเออผู้เดียวคนสาธุให้น้องนี่ก่อนอยู่ดีมีแห้ง
แล้วคือเก่งแท้ป่ะ ความเจ็บจะได้ความไข้จะมี
ความไก่เจ็บจะได้ความไก่จะมี
ให้เฮงๆตลอดให้โชคให้ลาภ
ขอบใจดู ขอบใจป้าเด้
ขอบใจป้าด้วยวะเด้อ
อดู
ใจป้าเด้อ
ที่ซื้อเค้กวันเกิดให้น้องนี่ก่อนมาดูที่
ที่ ขอดู
เก็บไปก่อน
เออ
ของขวัญ
ของขวัญวันเกิดให้นี่ก่อน
ขอดูของขวัญวันนี้เกิดนี้ก่อน
ให้ป้าอยู่ดีมีแห้งวะดู
ขอดูให้ป้าอยู่ดีมีแห้ง
ป้า เรียกแห้ง
อืมความเจ็บอย่าได้
ไป ขอดูความเจ็บ
เจ็บอะไร
ความไข้อย่ามี
ความไข่อย่ามี
ข้าวไข่เลย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ้าวนำไปอีก
ให้ป้าเฮงเฮงรวยๆเด้อวะดู
ให้ป้าเฮงเฮงเด้อ
ให้ป้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ให้ป้าเนื้อ
เอ้ยดีใจแห้งพี่น้องสังเกตหนาก็ได้
ยิ้มเป้ยยิ้ม
ว่าแม่เทียนเอาทำสิกินอยู่ลูก
จะหน่อยนอนนะเจ้านะ
จักหน่อยแม่ก้มนอนบัดนี้แม่สิไปเฮ็ดงานแล้วเก็บเอาเก็บเอาลูกคอยเก็บอ้า
ไปเฮ็ดงานนะเจ้าหน่อย จับด้วยจับก่อนสิกินเลยพี่น้องมัน
เถอะ กินแล้วลูกชายข่อยนะ
ผู้เดียวเนาะเด็กน้อยผู้เดียวซ้ำสิกินพี่น้อง
มีแต่ไม่ได้แล้วกินนั่น ไม่กินแล้ว เออเอายังเนาะเอายังมาใส่เนาะ
ให้ให้ยายนะ
อืม
เอาเราจะกิน
มาแรงไปแช่ตู้เย็นไว้
แม่
มันละลายเลย
ไม่แรงอยากให้เรา
อืม
อันนั้นน้องชื่อหยัง น้องหยังชื่อชื่อหยังวะ
ลืม
ชื่อทิน
มาวินมาวินมาวิน
บ่าวมาวินอยู่นะคือลูกเจ้อยู่นะ เพิ่นได้กินนะน้องน้องสุนิกรอยู่อันนี้เพิ่นไปเที่ยว
อืม
ไปหา พ่อเราอยู่กรุงเทพพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ ทำกินได้ลูกเด้อ
เออ
อืมอ่ะ
กินใช้ใช้กินมั้งหรือเปล่าเลี้ยงมาดูกินนะอ่า ผู้เบิ่งได้ป้า หลานชาย
ได้กินไปที่เรียบร้อยเลยเด้อป้าเด้อ
ได้กินแล้วเด้อ ได้กินแล้วเด้อป้าเด้อหลานชายได้กินเอาอย่าไปเช็ดมันเปื้อนลูกอย่าเช็ดอย่าเช็ด
ยานะเพื่อนก็ยานะตามภาษาเด็กน้อย
ได้กินแล้วพุ่นป้าเราอยากแห้งเลย
อ่ะ
เพิ่นว่าซื้อหยังมาให้น้องสุนิกร
ถูกนะ
มาซื้อเค้กกับ เอาไปตลาดแล้วก็ซื้อเนี่ยกินให้เพิ่นอยู่พี่น้องป้าเอ้ย
มีแต่แนวกินนี่แหละมีแต่นม
เนี่ยกินแล้วป้าในตู้แล้วพวก
นมเนี้ยเนี่ยแล้วเท่านั้นแล้ว
ใช่ไหมคือขนมซื้อนมแต่ละมื้อป้าเอ้ย
อืม
มื้อละแพ็ค ให้เพิ่นกิน คนบอกนม
อืมโอ้ยบ่ออกดอกสามปีห้าปีพุ่นแหละ
พอตกคือ
แซ่บลงไว้ไว้ช่วงนี้
ที่กี้ก็ออกแล้วแล้วก็กลับให้กินใหม่บานบ่ออกแล้วบาน
เยี่ยมลูกเค็มเลย
อ่าฟู
อื มเยี่ยมยกมือนะพี่
เยี่ยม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 ห้ามสิกิน
เอาไว้เนาะตัวนี้เนาะเอาไว้เนาะเอาไว้กินแรงเนาะเอาไว้กินแรงเนาะลูกเนาะ
ห้ามกินมาเจ้า
เออ
จำจากบาทอันนี้ก็
จักแล้ว
ฮอดบ่ร้อยบาท เค้กแท้นี่
กู้อ่ะบ่จ้ะ
กว่าบ่มัน
อืม
เค้กหน่อยนี่ก็เนาะ
อืมเค้กอันนี้จ้ะ
อยู่ในเซเว่นบ่
มันบ่กลมอืม
บ่คือบ้านเฮาผัดกลมเนาะ อันนี้ก็กลมอาจจะมีแต่เป็นเหล้าแบบนี้เนาะ
อืม
โอ้ยมัน กินกันเลียเอาเลียลูกเลีย มันคือหยังตัวขาวๆมัน
ครีม
ครีม เต็มปากแล้วนะ
ยัง
กินแล้วก็ไปล้างก็ได้จะเข้าไปนอนเปื้อนมันนอนหมดจืดยืดเลย
มื้อแรกยังกินอีกเด้อลูกเด้อแม่เอาให้กินอีกเด้อห้ามอย่าดื้อเด้อบัดนี้เด้อได้กินเค้ก
เฒ่าแก่เราเพิ่งมาฮอด เราไปเฮ็ดงานเนาะแล้วก็ได้แวะซื้อมาฝาก
เดี๋ยวมื้อเช้าเลยนะว่าเดี๋ยวตอนตอนกลางวันพี่
อ๋อเราเว้าอยู่บ่
อืมตอนกลางวันพี่ดูเค้กมาให้แล้ว
บ่ฮู้ข้อยก็ เพิ่นถามแต่เมื่อวานอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปพี่น้อง เพิ่นได้ซื้อมาให้เพิ่นน่ะ
โทรบอกเพิ่น
ถามว่าแถวนี้มีเค้กบ่เพิ่นว่า แถวนี้คงไม่มีแล้วอ่ะ
อืม
อยู่เซเว่นบ่ไกลก็ดอกพี่น้องเฮาก็เลยบ่รู้จักทางไป เฮาก็เลยย้อนหลังไป
อยู่ร้านเด้
ย้อน
ย้อนหลังมาแค่สามวันนึงก็เป็นหยังดอกพี่น้อง ที่จริงป้าเพิ่นเอาให้มาแต่วันที่สิบหกพู้นแหละแต่เฮาบ่ได้มีเวลาบ่แม่นเราบ่มีเวลาเฮารู้จักฮ้าน อ่า น้อยๆแต่ก็อบอุ่นสามพ่อแม่ลูกเนาะลูกเนาะยามัน ฝากนะทำแซ่บอยู่ลูก
แซ่บบ่
ทำมีความสุขอยู่
มีความสุขแท้
เออแล้วพื้นแห้งนี่แล้วดีใจแห้งเลยมื้อนี้
ดีใจเด้
อืม ทำอย่าดื้อเด้อบัดนี้เด้อ
เป็นคนหูผู้ดีเด้อมัน
เป็นคนหูของอีแม่เด้อลูกเด้อ อีแม่เฮ็ดงานของทำก็จะสอเด้อ
เอาง่ายสอนหยัง
โอ้ยคือขี้ลายที่ได้ผู้แน่
เว้าพังบัดนี้เว้าพังนี้เนาะเว้าพังสอนง่าย
อืม
อันนี้เป็นคนหูของพ่อแม่
นี่ตัวขาแม่ถือนี้อืม
ลุงป้าอาอาเนาะ บ่เจ็บบ่จน
หอมแก้มเลยนะ แพงเลยนะแพง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเนาะ
เอ้ยอย่าแพงกันอย่าปากขี้ได้ ห้ามแพงพออยู่
น้องสุนิกร
แพงแม่อยู่ อากู
โอ้ จูบปากอีก
แพงค่ะแพงแล้วนั่นนั่น
แข็งไปจูบปากเลยดิ
อิ่มแล้ว อ่ะเข้าตู้เย็นไว้ตัวนี้มื้อมื้อแรกจะกินนะลูกนะ
เอาไว้
เออเอาไปไว้ไว้ใช้ถุงยางเลยข้างหลัง
เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ อืม
ให้กินหน่อยฮะบ่มีพยาธิ
ไม่มีคนยาก เบิ่งเบิ่งยังมา มาอุ้ยแห้งมาแห้งเนี่ยอุ้ยฉี่มันแต่ก็ไม่เสีย โอ้
เป็นยังตก
เกือบแม่นตกตกตก
กล้วยเขาพี่น้อง มันงัวชวนมัน เอาแล้วมาแขวนไว้พอได้กิน มันบ่จะเบ่งไปได้หรอกพี่น้องมันเหี่ยวอยู่แต่ว่า มันสุกจังได๋ก็กินมัน นะพี่น้องใครก็ถิ่มได้สิได้ของ อ่าก็จะเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพบกันคลิปหน้าสำบายดี